ค่ะ นี่ค่ะ ผักขี้เหล็ก สวนเราเอง ปลูกเองกินเอง อยู่แบบพอเพียง พอเพียงและเพียงพอ นี่ค่ะ ยอดใหญ่ๆเลย เห็นไหมคะ ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ผักขี้เหล็กที่เราเก็บเมื่อกี้ ต้นเดียวได้ค่ะนี่ นี่คือต้นเดียวนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวพามาดูปลาค่ะ ที่สวนยางค่ะ เป็นสวนยาง วันนี้ฟ้าครึ้มครึ้ม มีปลาค่ะ เพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะ วิดน้ำให้ดูนะคะ ว่าเขาเยอะขนาดไหน ปลาเยอะมากค่ะ ปลาดุก แต่มันไม่มาแล้ว <laughs> เพราะว่าเพิ่งให้อาหาร เพิ่งให้อาหารไปเมื่อตะกี้นี้ค่ะ สองพันตัว ปลาดุก สองพันตัว นางก็จะมานิดหน่อย เพราะว่านางกินอาหารแล้วเมื่อตะกี้นี้ ให้อาหารนางไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูผักอื่นๆนะคะ นี่คือผักกั้นจองหรือว่า ตาลปัตรฤาษีบ่ นี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นว่า ตาล ตาลปัตรฤาษี ช่วงนี้นางก็จะบ่งามแน่เนาะค่ะ เพราะว่านาแม่เราจะปล่อยน้ำออกให้นางแบบอันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนนี่น้ำท่วม น้ำมันหลายโพดนะคะ บัดนี้เราต้องมีการปล่อยน้ำออกเพื่อจะให้มันแบบให้มันแตกกอเนาะจ้ะ ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำออกมันก็จะไม่แตกกอ ผักกระจอง หน่อไม้ฝรั่งสวนเราก็มีค่ะ แต่เพิ่ง เพิ่งเอามาปลูกนะคะ นางก็จะเพิ่ง ออกหน่อ นี่ค่ะ หน่อใหญ่ยาว มาก เพิ่งออกหน่อได้ ไม่เยอะค่ะ นี่ได้แค่นี้ เพิ่งปลูก สวยมากเลย หน่อไม้ฝรั่ง นี่ก็เป็น ยอดแค ยอดแคก็กินได้นะคะ ยอดแค กินสดก็ได้ กินสุกก็ได้ค่ะ กินสดสดก็อร่อย กินกับส้มตำ กับซุปหน่อไม้อร่อย เดี๋ยวเราไปดูมะละกอกันค่ะ นี่ค่ะมะละกอ มะละกอสวนเรา มีมะละกอ มีใบกะเพรา ใบกะเพราใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ที่แซมๆอยู่ก็จะเป็นสะระแหน่ สะระแหน่ต้นนะคะ นี่ นี่คือสะระแหน่ นี่คือใบกะเพรา แซมๆกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูมะละกออีก มะละกอที่สวนเยอะมากค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง ทางนั้นก็จะเป็นมะละกอ มะละกอ แล้วก็มีมะเขือ มีมะเขือด้วย อันนี้เป็น อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์ หมดแล้วนะคะ ลูกหมดไปแล้ว อร่อยมากหวาน เวลาสุกหวาน นี่ก็เป็นมะละกอพันธุ์พื้นบ้านค่ะ เป็นมะละกอ นี่ก็จะเป็นผักใบไผ่ หรือผักแพรว ผักแพรวบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่เป็นผักแพรว พริกก็จะบ่ค่อยงาม เพราะว่าหน้าฝนพริกจะไม่สวยเนาะค่ะนี่ พริกก็บ่งาม ฮอลแลนด์ต้นนี้ก็บ่งามปานใด เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะค่ะ ฝนตกคัก มันหึม นี่ ฝนตกแห้ง ต้นนี้ดกหลายโคนเลยจ้ะนี่ ได้เอาไม้มายั่งไว้ โคน ฝนแห้ง แล้วมันเป็นดินทรายเนาะจ้ะ นางก็เลยโคน สังเกตว่าจะมีแต่ต้นบักฮุง มีแต่บักฮุงเต็ม บักฮุงกกนี่ก็จะใบบ่คือบ้านคือเมืองเขาเด้พี่น้องนี่ เบิ่งใบมันติล่ะ แต่ว่าตำอร่อยมาก มะละกอต้นนี้ตำอร่อยมากค่ะ นี่ ข้างล่างก็มีค่ะ ตรงโคนต้น <laughs> เป็นกิ่งแตกออกมาแล้วเป็นลูก ทางนี้ก็จะเป็นผักบุ้งที่เพิ่งกล้า เพิ่งลงแปลงได้ไม่นาน ประมาณนี้ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นข่า เป็นข่า ข่าใหญ่ ข่าใหญ่ใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นต้นสตอ ไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่า จะมีฝักหรือเปล่า ทางนี้ก็จะเป็นสวนเงาะค่ะ นี่เป็นต้นเงาะ กำลังแตกยอดเต็มเลย เป็นเงาะ เป็นเงาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกล่องรังผึ้งที่ผึ้งมาอยู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นมะละกออีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ เป็นพันธุ์ยาวๆ นี่ค่ะ มะละกอ สวนเรามะละกอเยอะค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่มะละกอ แล้วก็จะมีกล้วย กล้วยก็จะมีอยู่หลายฝั่งมาก มี มีดอกกระเจียวนะคะ แต่ตอนนี้เก็บไปหมดแล้วค่ะ ดอกกระเจียวนี่ค่ะ ต้นกระเจียวนะคะ ปลูกแซมไปกับเงาะเลยค่ะ นี่ค่ะ มีเงาะ มีต้นกระเจียว มีมะละกอ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ เพิ่งปลูกได้ไม่นาน เดี๋ยวจะพาไปดูผึ้งนะคะ นี่ค่ะ ผึ้ง อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ พอดีว่าสวนข้างๆเขาตัดหญ้าค่ะ นี่ค่ะ รังผึ้ง ผึ้งที่มาอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ เป็นของพี่ชายที่มาทำไว้ค่ะ พี่ชายเป็นคนชำนาญการใน ใน ในเรื่องการเอาผึ้งนะคะ ทุกเดือนห้าเราก็จะมีน้ำผึ้งขาย แต่ไม่ใช่ผึ้งกล่องนี้นะคะ คือเขาจะไปหาเอาตามป่า ตรงไหนเขาจะไปเดินดูค่ะ ตรงไหนมีเขาก็จะไปเอาน้ำผึ้ง นี่ มีผึ้งอยู่นะคะ ในนั้นน่ะ มีผึ้งอยู่ เยอะมาก อันนี้เป็นต้นแคป่า แคป่าเพิ่งปลูกได้ไม่นานโตแล้ว นี่ค่ะ สวนเดี๋ยวให้ดู มีมะละกอ มีเงาะ มีลิ้นจี่ มีลำไย แต่ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ออกลูกออกผลนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งปลูกได้ประมาณสองปีเต็มค่ะ นี่ค่ะ คือบริเวณสวนเรา ประมาณสองไร่กว่าๆมั้งคะ อีก อีกไร่หนึ่งเป็นสระ อันนี้ประมาณสองไร่กว่า ถ้า ถ้าพูดไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆค่ะ วันนี้มีหมอกค่ะ ตรงนั้นเห็นหลังคานั่นไหมคะ เป็นบ้านดินค่ะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ นี่ค่ะ คือสวนของเรา ค่ะ บ๊ายบายค่ะ